รอบนี้จะพาไปชม unseen hokkaido กันนะครับ ที่นั่นเขาเรียกว่า Hill of the Buddha อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองซัปโปโร วันนี้พาเพื่อนๆไปชมกัน 360 องศาทั้งหมดเนี่ยนะครับทุกที่ฮะมันคือสุสานนะครับน่าจะเป็นหนึ่งในสุสานที่ใหญ่มากๆแห่งหนึ่งของฮอกไกโดเลยทีเดียว
เป็นสถาปัตยกรรมนะฮะของสถาปนิกชาวญี่ปุ่นระดับโลกเลยทีเดียวนะครับโอ้วันนี้ฟ้าเป็นใจมากเลยนะครับ แล้วก็รอบๆเนี่ยคือเป็นคอนกรีตหมดเลย เห็นแสงสว่างไหมครับ นี่คือกิมมิคลูกเล่นของแสงที่สถาปนิกคนนี้เนี่ยได้สร้างเอาไว้นะครับ เป็นไงฮะ อุโมงค์แห่งแสงโดยแท้จริง โอ้โห Stonehenge นะครับผม เป็นไงครับ ใหญ่มากเลยใช่ไหม แล้วมีถึง100กว่าก้อนเลยนะของจริงอ่ะ พอเราเห็นโมอายเรียงเป็นหน้ากระดานแล้วมันดูแบบอลังการมากเลยนะฮะ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ สวัสดีครับ เจแปนมาเซมาแล้ว พบเรากันนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ซัปโปโรครับเพื่อนๆ เย้ รอบนี้จะพาไปชม unseen ฮอกไกโดกันนะครับ ที่นั่นเขาเรียกว่า Hill of the Buddha อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองซัปโปโร วันนี้พาเพื่อนๆไปชมกัน Let's go คุณผู้ชมครับ จากจุดเมื่อกี้นี้นะฮะ เราขับมาแป๊บเดียวก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผม Hill of the Buddha เนี่ยอยู่ในโซนของสุสานนั่นเองนะครับผม แล้วก็หน้าทางเข้าเนี่ยนะฮะก็จะเห็นมีโมอายนะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าโชคดีมากเลยว่าเมื่อคืนนี้หิมะลงมาเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรอบๆเนี่ยก็เลยขาวโพลนไปหมดเลยนะฮะเนี่ยนี่คุณผู้ชมครับมีกวางด้วยนะฮะแต่ว่าหิมะท่วมกวางไปหมดแล้วโอ้โหเป็นไงฮะโมอายเท่ไหมครับผม นี่นะครับผมมาดูกันว่าโมอายเยอะขนาดไหนโอ้โหเรียงรายเต็มไปหมดเลยครับผมสุดยอดอ่ะเยอะมากนะครับ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะเนี่ยเป็นยังไงล่ะฮะคือตัวหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เล็กๆเลยนะครับ นี่คือสูงมากนะเพื่อนๆโอ้โหแล้วอยู่ท่ามกลางหิมะครับผมอลังการมากโอ้โหแล้ววันนี้อากาศดีด้วยท้องฟ้าฟ้าเชียวแล้วก็ใครที่มาฤดูหนาวนะฮะแนะนำว่าให้ใส่รองเท้าสโนว์บูทมาด้วยนะฮะเพราะว่านี่คือเราเดินแบบหิมะทุ่มๆเลยนะครับผมถ้าไม่มีนี่คือเละนะฮะรองเท้า <laughs> ไม่งั้นเดินไม่ได้นะฮะพอเราเห็นโมอายเรียงเป็นหน้ากระดานแล้วมันดูแบบอลังการมากเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับโอเคนะฮะเราได้เห็นโมอายกันไปแล้วนะครับเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มนะครับต่อไปเราไปดู Hill of the Buddha นะครับระหว่างที่เราเดินไปเนี่ยนะฮะให้ความรู้เพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับผมก็คือโมอายด้านหลังเนี่ยนะครับมันมีความหมายนะฮะในภาษาของโมอายเองเนี่ยโมแปลว่าอนาคตนะครับอายแปลว่าการมีชีวิตนั่นเองคลิปนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะฮะว่าเชฟอาจจะไม่พูดมากนะครับพอดีเสียงหายนะครับ เชฟก็เลยไม่มีเสียงนะฮะขอไปด้วยเดี๋ยวจักพูดแทนนะฮะที่นี่นะฮะเป็นสถาปัตยกรรมนะฮะของสถาปนิกชาวญี่ปุ่นระดับโลกเลยทีเดียวนะครับที่มีชื่อว่าคุณทาดาโอะอันโดะนั่นเองนะครับผม ได้สร้างที่นี่ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราจะผ่านประตูทางเข้าตรงนี้โอเคเราเข้ามาด้านในกันนะฮะมีเสียค่าเข้านะครับคนละ300เยนจ่ายด้วยบัตรเครดิตได้ ให้มันได้อย่างนี้สิไฮเทคมากชอบมีคาเฟ่ตรงนี้ด้วยนะฮะเพื่อนๆตรงนี้ใครอยากจะมาหากาแฟหา snack วัฟเฟิลอะไรเงี้ยทานก็สามารถเข้าไปได้นะครับแต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูพระพุทธรูปกันก่อนนะฮะอยากจะไปดูผลงานชิ้นเอกของสถาปนิกระดับโลกชาวญี่ปุ่นคนนี้หน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่าทำออกมาได้แบบ unseen มากๆเรียกว่าน่าทึ่งมากๆนะฮะ ส่วนเชฟก็ยังเล่นหิมะอยู่ <laughs> นุ่มมาก <laughs> ตรงนี้นะครับที่เขาบอกก็คืออุโมงค์40 เมตรนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปเจอพระพุทธรูปนะฮะเขาบอกว่าให้ทุกคนได้สงบจิตสงบใจและเข้าไปสู่ด้านในกันนะครับ ศิลปะ เลิศ เขาบอกว่าที่นี่นะฮะใช้คอนกรีตถึง 4,000 ตันในการสร้างนะครับ สุดยอดมากครับเป็นยังไงครับผม มีแสงส่องจากอุโมงค์ลงมาด้วย โอ้วันนี้ฟ้าเป็นใจมากเลยนะครับแล้วก็รอบๆเนี่ยคือเป็นคอนกรีตหมดเลยแล้วก็มีการเล่น แสงเล่นมุมฮะของตัวดีไซน์ของที่นี่ด้วยทำให้มันดูมีความแบบอลังการงดงามไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับแล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะฮะอยู่รอบๆอีกเช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่บอกเมื่อคืนหิมะตกนะครับหิมะเลยท่วมลงมานะครับเพราะวันที่หิมะหนักๆเนี่ย พอดีพวกเรามาก็คือเดือนมีนาแล้วถ้าเกิดเป็นพวกมกรากุมภาน่าจะท่วมหนักเลยฮะพระพุทธรูปองค์นี้นะสูงถึง 13.5 เมตรนะครับหนักถึง 1,000 กว่าตันเลยทีเดียวนะครับเข้ามาแล้วเห็นความอลังการงานสร้างแบบนี้ก็รู้สึกว่าแบบนอกจากจิตใจที่สงบแล้วนะครับยังรู้สึกโอ้ดีไปด้วยนะฮะยังไงใครที่แบบรู้สึกแย่ๆนะฮะลองมาที่นี่ดูจะได้ฟีลกู๊ดกันไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีให้เขียนขอพรด้วยนะครับนี่เป็นป้ายไม้อุ้ยน่ารักมากเลย แล้วก็รอบๆเห็นไหมฮะว่าจะเป็นแบบดอกลาเวนเดอร์นะครับใครที่มาที่นี่หน้าร้อนนะฮะแทนที่จะเห็นหิมะก็จะเห็นทุ่งลาเวนเดอร์แทนนะครับโหสุดยอดเลย นี่ก็มีหลายภาษาด้วยนะฮะมีภาษาไทยด้วยนะครับนี่เห็นแสงสว่างไหมครับนี่คือกิมมิคลูกเล่นของแสงที่สถาปนิกคนนี้เนี่ยได้สร้างเอาไว้นะครับเป็นไงฮะอุโมงค์แห่งแสงโดยแท้จริงโอ้โห อลังการงานสร้างแต่ถ้าเกิดเรามองด้วยตาเปล่าเราจะไม่เห็นนะครับ คุณผู้ชมครับผมรอบๆของ Hill of Buddha จะเห็นไหมครับว่ามีหิมะท่วมไปหมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมาฤดูร้อนเนี่ยนะฮะบรรยากาศจะไม่ใช่แบบนี้เลยนะครับเพราะว่าแทนที่ด้วยหิมะเนี่ยนะฮะจะกลายเป็นสีม่วงของดอกลาเวนเดอร์นั่นเองนะครับที่นี่เขาจะปลูกลาเวนเดอร์ไว้รอบเลยซึ่งเขาบอกว่าที่เนี่ยนิยมมากในช่วงฤดูร้อนนะครับใครที่แบบแวะมาซัปโปโรก็อย่าลืมมาดูได้นะฮะไฮไลท์สุดท้ายนะฮะอีกหนึ่งสถาปัตยกรรมของที่นี่นะครับนั่นก็คือ Stonehenge นั่นเองนะครับก็คือ3จุดนี้สามารถเดินเชื่อมถึงกันได้เลยนะครับแต่ว่าฤดูหนาวที่บอก ก็เอารองเท้าหิมะมาหน่อยนะฮะแล้วก็ ชุดกันหนาวหน่อยนะครับไม่งั้นมันหนาวมากเลย ระหว่างทางเชฟชี้ให้ไปดู พระพุทธรูปตรงนี้หน่อยนะครับ เหมือนมีเจ้าแม่อยู่นี่ใช่ไหม นี่ตรงนี้น่ารักมากเลยฮะเพื่อนๆครับนี่ มีพระพุทธรูปมีเณรนะฮะมีเจ้าแม่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเจ้าแม่องค์ไหนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสีสันของช่วงฤดูหนาว ถึงแล้วนี่เลย Stonehenge นะครับผมเป็นไงครับ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นแบบย่อๆแบบจำลองนะฮะไม่ได้ใหญ่เท่าของจริงนะครับ ของจริง
ใหญ่แบบใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยใช่ไหมแล้วมีถึง100กว่าก้อนเลยนะของจริงอ่ะแล้วก็ของจริงจะอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับผม อันนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่น ก็จะเป็นแบบ Japanese style version นะฮะ แบบมุ้งมิ้งน่ารัก mini mini เออนะฮะ โอ้โหเขาก็เข้าใจรังสรรค์เหมือนกันนะ เอามาเป็นแบบ ที่ที่แบบเฮ้ยให้นักท่องเที่ยวได้มา ชมกันนะครับ แล้วก็จะให้ความรู้เพื่อนๆหน่อยนะครับของ Stonehenge นะครับเขาบอกว่า Stonehenge ไม่ใช่ที่นี่นะ แต่ว่าของจริงที่ประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับเขาบอกว่าแบบ เกิดขึ้นมาตั้งแต่ ยุคตั้งแต่ย้อนกลับไป 2-3,000 ปีก่อนคริสตกาลนะครับ ต้องบอกว่านานมากเลย แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบน่าสงสัยและก็น่าค้นหามากๆว่า คือคนยุคก่อนเนี่ยที่มันไม่มีเครื่องทุ่นแรงอะไรเลยเนี่ยเขาจะยกหินใหญ่แบบเป็นแบบหลายร้อยตันหลายพันตันเนี่ยขึ้นไปวางซ้อนกันได้ยังไงนะครับ แล้วก็ทำเพื่ออะไรด้วย อันนี้ก็คือแบบ เป็นเรื่องแปลกประหลาด แล้วจุดที่เขาพบเจอ Stonehenge ของจริงเนี่ยนะครับ มันเป็นทุ่งราบที่ไม่มีก้อนหินขนาดใหญ่อย่างนี้อยู่เลย แต่เขาก็ไปค้นพบนะฮะว่ามันมีหินก้อนใหญ่เนี่ยใกล้ที่สุดเนี่ยก็คืออยู่ที่ทุ่งราบอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งห่างไปถึง 40 กิโลเมตรนะครับผม มันก็เลยเป็นเรื่องเหลือเชื่อว่าแบบเฮ้ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง My God
เป็นมนุษย์ต่างดาวที่สร้างขึ้นมา
อ้าวเชฟ พูดถึงมนุษย์ต่างดาวพูดได้เลย
อาจจะเป็นไดโนเสาร์มาช่วยกันต่อก็ได้
เออ
หรืออาจจะเป็นยักษ์ที่ช่วยกันทำก็ได้
ก็เป็นไปได้ อันนี้ก็ใครคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์มาดูได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงคอมเมนต์อวยพรค่อยให้เชฟหายดีเร็วๆด้วยนะครับ จะได้มีเสียงมาคุยกับเพื่อนๆกันต่อในเจแปนมาเสะนะครับ โอเคหนาวมากคุณผู้ชมครับ เรากลับมาตรงที่อาคารที่เป็น center แล้วนะครับ แล้วเวลาเรานั่งบัสมาก็คือนั่งมาลงตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ที่นี่คือสุสานนะครับ และเป็นสุสานขนาดใหญ่นะฮะ ด้านขวามือก็จะเป็นเคาน์เตอร์ติดต่อนะครับ ของคนที่จะแบบ อาจจะมาจองสุสานอะไรเงี้ย ก็คือมีเคาน์เตอร์เต็มเลยด้านขวามือนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะมีพวกห้องน้ำมีร้านอาหาร มีคาเฟ่เล็กๆนะครับ สามารถมา นั่งรับประทานได้นะครับ กินข้าวเที่ยงกันก่อนนะฮะ ของเอ็มเป็นชาชูราเมงนะครับ นี่ ให้เยอะอยู่นะ ไม่ถึง1,000 เยนด้วย ส่วนของแจ็คนี่เป็นน้ำซุปทงคตสึนะครับ ดูดีมากเลย แล้วก็ชอบสัญลักษณ์ร้านอาหารมากนี่ครับ เป็น Stonehenge นะฮะ ด้านนอกเราก็นั่งดูวิว Stonehenge ไปได้ด้วยนะครับ เลิศเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงกันก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับผมกลับขึ้นมาที่รถแล้วนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่ไม่เลวเลยนะ มาดูสถาปัตยกรรมประติมากรรมอะไรเงี้ยนะครับ ในเนี้ยมันเป็นบริเวณของสุสานนะครับ แต่ว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะครับเราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นพวกป้ายชื่อสุสานต่างๆนะ เพราะว่าหิมะมันจะท่วมไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดให้เรามองดูรอบๆไปเนี่ย 360 องศาทั้งหมดเนี่ยนะครับทุกที่ฮะมันคือสุสานนะครับ น่าจะเป็นหนึ่งในสุสานที่ใหญ่มากๆแห่งหนึ่งของฮอกไกโดเลยทีเดียว ลองแวะมาดูที่ Hill of the Buddha กันได้เลยนะครับผม สถานที่ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปช้อปปิ้งกันบ้างนะครับ outlet ของซัปโปโรนะครับ มีชื่อว่า Mitsui Outlet Park Sapporo-Kitahiroshima นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าจะมีอะไรเพราะว่าหลายคนมาที่ฮอกไกโดแล้วเนี่ยอาจจะอยากช้อปปิ้งกันบ้าง อาจจะถามว่ามี outlet ไหมบอกเลยว่ามี เดี๋ยวพาไปดู
อีกแป๊บเดียว 2 กิโลเมตรจะถึงแล้วนะครับ ดูจากถนนไม่น่าเชื่อว่าแถวนี้จะมี outlet นะฮะ วันนี้เลยพามาดูให้เห็นกับตานะครับ
ถึงแล้ว
มันเริ่มเลยครับ เป็น outlet ที่อยู่ในห้างนะฮะ นี่ อยู่ในตึกไม่อยู่ในห้าง
อยู่ในตึกก็คือไม่หนาว
ใช่ ดีมากเลยนะฮะ
ว้าว เป็น outlet ที่อยู่ในตัวอาคารนะครับ ก็จะแตกต่างจากที่อื่นนะฮะ ว้าว ดูมีแบรนด์เยอะเลยนะเนี่ย Columbia Studio Clip มี Gap อยู่ด้านหน้าด้วยนะครับผม โอ้ยแล้วมียี่ห้อนี้ด้วย HUF ว้าว Puma Urban Research แบรนด์ญี่ปุ่น แบรนด์เมืองนอกก็อยู่ที่นี่ครบนะฮะ แม้แต่ Vigo ก็มีนะครับ กระเป๋าเดินทาง Samsonite Clock นะฮะ Timberland นะฮะ Nano Universe แม้แต่ Nike นะครับก็มีนะฮะ เป็นขาประจำ outlet เลยทีเดียวนะครับ แบรนด์ญี่ปุ่นอย่างนี้นะฮะ Nano Universe ก็คุณผู้ชายชอบสูทอะไรเรียบร้อยหน่อยก็เหมาะมากนะฮะ คุณผู้หญิงก็จะออกแนวโทนแบบผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะฮะ นี่ทำงานชิคๆได้ ที่นี่นะครับผมมีแบรนด์ของคุณผู้หญิงด้วยนะฮะ นี่อย่างแบรนด์นี้แล้วก็มี Snidel ด้วยนะครับ เมื่อกี้เดินงงตั้งนานนะครับ ก็คือเราอยู่ในโซนนี้ ตอนนี้เราจะเดินมาอีกฝั่งหนึ่งมีทางเชื่อมเลยนะครับ เพราะว่าตรงโซนเมื่อกี้เนี่ยเหมือนของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็เลยงง เอ๊ะทำไมมีแค่นี้ อ๋อ ต้องเดินดีๆนะครับ อันนี้ตึกข้างๆ ชื่อว่า Clover Mall นะครับ ก็จะมีใบ Clover สี่แฉกแบบนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์นะฮะ โอเค ในนี้ก็จะมีแบรนด์ขึ้นมาหน่อยนะครับ อย่างเช่น Citizen อย่างนี้นะฮะ หรือว่า Oakley นะครับ ฝั่งนี้มี G-Shock อยู่ด้านหน้าด้วยอะไรเงี้ยนะครับ อย่างนี้ก็จะมีBillabong นะครับ แล้วก็ห้างทางฝั่ง Clover Mall นี่ใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ มี 2 ชั้น Diesel Berry อะไรเงี้ยนะครับ Seiko มีครับครบ แล้วก็มีกงชา เดี๋ยวแวะดื่มชากันหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนน่าจะเป็น food court นะฮะ เยี่ยมเลยนะครับ สุดท้ายโดนเรียบร้อยนะครับผมกงฉา นี่คนละหนึ่งแก้วนะครับ แล้วก็ ของที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยปกติจากเอ็มจะชอบถ้าเกิดไปร้านชานมไข่มุกจะชอบกิน Jasmine Green Milk Tea มากเลยนะครับ แต่ว่าเขาติดป้ายว่าเป็นแบบ seasonal ก็คือมีแค่เฉพาะฤดูกาลซึ่งตอนนี้มีเย้ ดีใจมากได้กินสดชื่นแล้วมีที่นั่งด้วยนะครับ เดี๋ยวนั่งพักผ่อนกันแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวช้อปปิ้งกันต่อนะครับ เดินชั้น 2 เสร็จแล้วนะครับ เราไปเดินชั้น 1 กันต่อนะฮะ โอ้โห มีอีกมากมายตั้งแต่มาร์คจาคอบโค้ชนะครับผมร้านบีมก็มีเสื้อผ้าทั้งผู้ชายผู้หญิงที่เป็นแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ลดราคาเพียบเลยนะครับ ก็ <laughs> ใครชอบแฟชั่นญี่ปุ่นนะฮะก็ต้อง มาลองเดินดูครับ แล้วจะรู้ว่าร้านนี้มันมีอะไรที่แบบหลากหลายมาก ตรงนี้ตรงทางออกจุดขึ้นลงรถบัสนะฮะมีแบบขนมเต็มไปหมดเลยนะครับ นกอะไรเหรอ อุ้ยนก hokkaido เพื่อนๆ น่ารักมากเลย <laughs> คาวาอี้สุดๆไปเลยนะครับเนี่ยของโปรดเชฟนะครับไดฟุกุสตรอเบอรี่ มีหลายรสชาติด้วยนะฮะเนี่ย แล้วก็ทางฝั่งนู้นเนี่ยมันมีฟาร์มวิลเลจของ hokkaido ด้วยนะครับ เรียกว่าให้นักท่องเที่ยวมา ซื้อของฝากกันก่อนที่จะขึ้นรถบัสตรงจุดนี้นะครับด้านหน้าก็เป็นจุดขึ้นลงรถบัสนะฮะอันนี้ชูโอบัสนะครับน่าจะมาจากซัปโปโรมั้งต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะฮะว่า outlet แห่งนี้เนี่ยห่างจากสนามบินนิวชิโตเซะเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง แล้วก็ห่างจากตัวเมืองซัปโปโรเพียงแค่ 50 นาทีนะครับเผื่อใครอยากแวะมาก่อนที่จะบินกลับเมืองไทย หรือว่าก่อนที่จะบินไปไหนนะฮะก็คือลองแวะมาช้อปปิ้งที่นี่ได้นะครับสตรอเบอรี่อยู่ที่ไหนเราอยู่ที่นั่นนะครับนี่มีสตรอเบอรี่หลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับรวมไปถึงสตรอเบอรี่ขาว โอ้โหแพงมาก 3,780 แต่กล่องมันดูพรีเมียมมากเลยนะฮะ Pearl White นะครับแต่ว่า hokkaido เนี่ยมันไม่ได้ดังสตรอเบอรี่นะครับเพราะว่าสตรอเบอรี่ส่วนใหญ่ก็มาจากจังหวัดทางฝั่งแผ่นดินใหญ่ของญี่ปุ่นนะฮะก็จะมีกุนมะมีโทชิกิ นะครับชิซุโอกะฟุกุชิมะนะฮะสุดยอดไปเลย กลับมาที่รถเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าไม่ได้เสียเงินเย้ เสียเงินไปแค่ชานมไข่มุกกงฉานั่นเองนะครับใครที่แบบอยากจะมาเดินช้อปปิ้งนะฮะในวันที่หนาวๆนะครับเพราะในนี้มันมีฮีตเตอร์ก็สามารถแวะมาช็อปกันได้เลยกับ Mitsui Outlet ที่นี่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับเข้าตัวเมืองซัปโปโรกันนะครับก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวเราไปแวะห้าง Sapporo Factory อีกสักที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมกันนะครับจะได้จบวันที่ซัปโปโรแบบสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับไปกันเลยเข้ามาแล้วนะครับผมถึงเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนี่คือ Sapporo Factory แต่ตรงนี้ไม่ใช่ไฮไลท์นะฮะกลายเป็นว่าเราเข้ามาเจอนำกบ ตู้หนีบเยอะมาก <laughs> ซะงั้นเลยนะครับแล้วก็มีร้านซีเรีย100 เยนด้วยคือตรงนี้มันมีหลายตึกมากเลยนะเพื่อนๆนี่คือตึกที่เราจอดรถแต่เดี๋ยวเราไปดูตึกข้างๆก่อนว่าเป็นยังไงนะฮะเราเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนนะครับร้านอารมณ์ขายของแปลกๆนะฮะมีไดโนเสาร์ด้วยแล้วจะมีโซนน่ารักนะครับก็คือ นก hokkaido นี่เต็มเลยนะครับ มีหลายไซส์นะฮะ ตัวใหญ่นี่คือ 7,500 เยนนะครับ ไซส์กลางก็ประมาณ 2,000 กว่าเยนอะไรเงี้ยนะครับ นี่เต็มเลย ถุง tote bag ก็มีนะครับ ร้านนี้น่ารักมาก โอ้โห เรียกว่ามีตึกอิฐแดงให้ได้เห็นนะครับ เป็นโรงกลั่นเบียร์ให้ดูกันตรงนี้เลยนะฮะแหม่เยี่ยมเลย เอาละครับ แล้วเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันครับ เราเลี้ยวขวาไปพัมปามเป็นไงสวยไหม อ้าว ติดจอ <laughs> ไปไม่ถึงฮะดูดีเลยอะแล้วก็มีสวนดอกไม้ตรงกลางด้วยนะครับ เป็นห้างที่มีลักษณะเหมือนสถานีรถไฟขนาดใหญ่นะครับ เป็นไง สุดยอดไหม ตรงกลางนี่คือ outdoor นะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็คือจะเป็นร้านโดยรอบนะครับ ก็อารมณ์ประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเดินเล่นที่ห้างนี้กันสักแป๊บหนึ่งก่อนเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมกันนะครับ ดูด้วยตาคร่าวๆข้างบนมีร้านโคลัมเบีย มองเบล ABC Mart นะฮะ มี Adidas อยู่ชั้น 2 ด้วยนะครับ มีร้านขายของเล่นอยู่ชั้น 1 นะฮะ มีร้านอาหารอะไรกรุบกริบกรุบกริบเดี๋ยวไปหาของรองท้องด้วยดีกว่านะฮะ เริ่มหิวแล้วนะครับ นี่นะครับ เดินไปเดินมามีร้าน Snow Peak ซะงั้นเลย ใครที่เป็นสายแคมปิ้งนะครับ ห้ามพลาดเลยนะ ร้านใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้โห มีตั้งแต่เสื้อผ้ายันอุปกรณ์แคมปิ้งมากมายนะฮะเพื่อนๆ พวกแก้วชามอะไรเงี้ยมีหมดเลยนะครับ สุดยอด เรียบร้อยแล้วเร็วมากเลยนะฮะ เราเดินทัวร์รอบ Sapporo Factory นะครับ แต่ว่าพูดตรงๆครับเพื่อนๆ แอบผิดหวังเล็กน้อยนะฮะ กะว่าเอ้ยมีของให้ช็อปมากกว่านี้ นอกจากไอ้ตรงโดมที่เหมือนสถานีรถไฟและเป็นเหมือนห้างอะไรเงี้ยนะครับ พอเดินดูแล้วร้านค้ามันก็จะมีบ้างพอสมควรแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็เอาเป็นว่าใครที่จะลองแวะมาที่นี่ก็คือแวะมาถ่ายรูปเล่นได้ แต่ว่าช้อปปิ้งอาจจะไม่หนำใจนะครับ เพราะฉะนั้นฮะเราก็เลยผิดแผนนึกว่าจะถ่ายที่นี่ได้เยอะนะครับ แล้วก็เลยเดี๋ยวเราไปเช็คอินที่โรงแรมกันดีกว่า โรงแรมอยู่ห่างจาก Sapporo Factory ประมาณ 650 เมตรนะครับ มีชื่อว่า New Otani Inn Sapporo นี่นะครับเรามาถึงเรียบร้อยแล้วโรงแรมใหญ่มาก OR มาก <laughs> แล้วก็มีที่จอดรถชั้นใต้ดินด้วยนะครับ เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ให้เรามาหยิบ amenity ได้ โอเค จัดไป แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องกันนะฮะ ห้องเรา 1010 นะครับ ชั้น 10 นะครับ แล้วก็ตรงล็อบบี้มีร้านอาหารน่าทานมากนะครับ แล้วก็โรงแรมนี้ดีอย่างนะฮะ มีจุดจอด ski bus ด้วยนะครับ สามารถไปซัปโปโรโคกุไซสกีรีสอร์ทรุซุสึนิเซโกะและโทมามุได้ในฤดูหนาวนะครับ สุดยอดเลย แล้วก็มีร้านขายของฝากตรงนี้ด้วยนะฮะ ไปของเราชั้น 10 นะครับเชฟ เรามาซะสุดเลยนะครับผมห้องเบอร์ 1010 นะครับ เข้ามาปั๊บนี่ก็คือ มีกระจกหน้าต่างเลยนะฮะ เข้ามาด้านในแล้วนะฮะ นี่เลยก็จะเจอกระจกตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี slipper ให้นะครับ slipper 3อันไม่ต้องตกใจนะครับ พอดีอันนี้เราจองห้องแบบ 3 คนนะครับ ก็คือเดี๋ยวเรามีเพื่อนมาหน่อยคน แล้วก็อันนี้ก็จะมีลิ้นชักนะฮะ แล้วก็มีชุดนอนให้นะครับ3ชุดนะครับแต่ตรงนี้จัดฟังก์ชันดีมากชาร์จแบตอะไรตรงนี้ได้นะฮะอันนี้คือตู้แขวนเสื้อผ้าแล้วก็มีสเปรย์ให้ไม้แขวนเยอะมากตู้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งนะฮะรู้สึกว่าไฟมันมืดมากเลยห้องนี้กลิ่นโทนแบบโบราณโบราณนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูห้องน้ำกันต่อ โอเคห้องน้ำก็คือจะมีห้องส้วมรวมกับอ่าง มีความโบราณนิดหนึ่งนะฮะในห้องนี้นะครับนอน3คนห้องนี้ triple ก็เลยมี3เตียงนะครับก็จะมี2เตียงตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีเตียงเสริมอยู่ตรงนี้อีก1เตียงนะครับ แล้วก็มีกระจกให้ตรงนี้เป็นหัวเตียงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีหน้าต่างให้นิดนึงนะฮะเอาไว้มองเห็นวิวตึกข้างๆอะไรอย่างนี้นะครับส่วนด้านนี้ก็จะมีโซฟาเล็กๆอยู่ตรงนี้ให้1ตัวเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็ทีวีแต่ทีวีใหญ่มากใช้ได้นะครับแล้ว hair dryer ก็อยู่ตรงนี้กระจกแต่งหน้านะฮะ แล้วก็ตรงนี้มีกาต้มน้ำไม่มีชาอะไรให้เลยนะครับ แล้วก็ตู้เย็นก็จะเป็นอันเล็กๆอันนี้คืออันแบบจิ๋วเลยไม่มีน้ำอะไรให้นะครับต้องแจ้งราคาก่อนนะครับในช่วงจังหวะที่เราจองมาในช่วงเดือนมีนาเนี่ยนะครับ3คน 4,000 กว่าบาทไม่ถึง 5,000 บาทนะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะแล้วก็ที่นี่มีที่จอดรถด้วยนะครับคือละ 2,000 เยนนะครับเรียบร้อยนะฮะ1วันที่ซัปโปโรนะครับเราทำอะไรหลายอย่างมากเลยนะฮะคือเราไปกันที่ Hill of the Buddha นะครับไปไหว้พระนะฮะองค์ไดบุสึนะครับไปดูสถาปัตยกรรมประติมากรรมสวยๆ
อืม
นะฮะนอกจากนั้นยังมีโมไอ
โมไอ
สโตนเฮนจ์นะฮะให้ได้ถ่ายรูปกันนะครับได้เพลิดเพลินนะฮะแล้วก็ที่ชอบคือฤดูหนาวเนี่ยยังสามารถช้อปปิ้งได้เพราะว่าทุกอย่างมันจะอยู่ในตึกหมดเลย
อืม อืม
เปิดฮีตเตอร์อุ่นสบายนะครับแล้วก็วันเสาร์คนไม่ได้เยอะมากเลยนะฮะตอนแรกนึกว่าคนจะเยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับนั่นคือข้อดีนะฮะแต่ว่าแบรนด์มันอาจจะแบบไม่ได้ใหญ่โตหลากหลายเหมือนกับ
ใช่ อืม
outlet ใหญ่ๆทางฝั่งใกล้ๆโตเกียวทางฝั่งนั้นซะมากกว่านะครับ
แต่คิดว่า outlet นี้ก็น่าจะรู้จักกันดีในของนักท่องเที่ยวคนไทยเพราะว่าทัวร์ส่วนมากก็จะมาลงที่นี่นะคะแล้วก็
ครับผม
เวลาเดินก็ได้ยินแต่เสียงภาษาไทย
<laughs> ใช่
อืม
นี่จะว่าไปวันนี้ one day ก็ตาม route ทัวร์เหมือนกันนะแต่ว่าสถานที่ที่3ครับทัวร์ไม่มีเลย
อืม
<laughs> ได้ยินแต่เสียงภาษาจีนนะฮะนั่นก็คือที่ Sapporo Factory
อืม
แต่ว่าอันนี้ผิดคาดไปนิดนึงตอนแรกนึกว่าจะมีร้านค้าเยอะกว่านี้แล้วก็สุดท้ายเรามาเช็คอินกันที่นี่นะฮะ New Otani Inn Sapporo นะครับสาเหตุที่เลือกที่นี่คือมันมีห้องแบบ3คนแล้วเราจองใกล้ๆอ่ะแล้วมันมีแบบถูกมันไม่ค่อยแพงเลยนะครับแล้วก็สามารถเดินไปที่สถานีซัปโปโรได้ไม่ไกลนะครับเราก็เลยเลือกจองที่นี่แล้วก็มารีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนั่นเองนะครับ
ครับผม
อย่างไว้ว่าก็เป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับนี่ถ้าเกิดมีรถเช่าขับเนี่ยคือสบายมากสามารถไปตาม route ตามแผนของเราได้เลยนะครับแล้วก็ย้ำสุดท้ายถึงทีนะฮะ Hill of the Buddha นะครับช่วงฤดูปกติที่ไม่ใช่ฤดูหนาวจะเปิดตั้งแต่9โมงนะฮะแต่ว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะเปิด 10 โมงนะครับสายนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับยังไงระวังเรื่องเวลากันหน่อยนะครับโอเควันนี้ไปแล้วนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งสั่นระฆังด้วยนะครับบ๊ายบาย เจแปนมาเสะเจอกัน